เลขยกกำลังในแต่ละข้อมีใครหาคำตอบได้บ้างคะ ข้อแรก 3 กำลัง2ความหมายของ 3 ยกกำลัง2เนี่ยก็คือ 3 คูณกัน 2 ตัวนะคะ ก็คือ 3 คูณ 3 เนี่ยก็มีค่าเท่ากับ 9 นะคะ ต่อไปลบ 3 มีวงเล็บนะคะ ก็คือทั้งหมดกำลัง2หมายความว่าลบ3เนี่ยคูณกับลบ3นะคะ ก็คือลบ3คูณกัน 2 ตัว ลบคูณกับลบเจอกันเป็นบวก ดังนั้นข้อที่2นะคะจะตอบแค่ 9 อย่างเดียวค่ะ ข้อที่3นะคะ ลบเนี่ยอยู่ข้างหน้า แล้วก็เป็น 3 ยกกำลัง2หมายความว่ามีแค่ 3 เท่านั้นนะคะ ที่ยกกำลัง2ลบเนี่ยจะไม่เกี่ยว ดังนั้นเพื่อให้ง่ายนะคะ ก็คือจะเป็นลบอยู่ข้างหน้านะคะ ตัวเดียวแล้วก็ใส่วงเล็บไปเพื่อให้มองง่ายขึ้นนะคะ ก็จะเป็นในวงเล็บเนี่ยก็จะเป็น 3 กำลัง2ก็คือ 3 คูณกับ3นะคะ คือ 3 คูณกัน 2 ตัว ดังนั้นนะคะก็จะกลายเป็นลบวงเล็บข้างในคือ3คูณ3ก็คือจะเป็น 9 นะคะ ดังนั้นข้อที่3เนี่ยจะตอบลบ9นะคะ ก็คือข้อแรกเนี่ย ตอบ 9 นะคะ ข้อที่ 2 ก็ตอบ 9 ส่วนข้อที่3นะคะจะตอบลบ9ค่ะ